สวัสดีครับ วันนี้ก็มาตามสัญญานะครับในคลิปที่2นะครับของการทดสอบโมดูลตัวนี้นะครับ โมดูลก็ประมาณนี้นะครับ จะมีสวิตช์ด้านบนก็คือสวิตช์เลือกพัลส์ยก แล้วก็มี volume ตัวนี้นะครับในการปรับค่า การกระตุกนะครับว่ากระตุกถี่กระตุกห่างหรือว่าปรับได้หลากหลายรูปแบบนะครับ สวิตช์ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์เลือกพัลส์ยกพัลส์กระแทกนะครับตัวนี้นะครับ ในส่วนเพิ่มเติมวันนี้นะครับ ผมก็จะมีชุดวัตต์มิเตอร์นะครับ ตัวนี้ต่อร่วมด้วยเพื่อเช็คค่าโวลต์ค่าแอมป์ค่าวัตต์ แล้วก็เวลาการทำงานนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นออปชันเพิ่มเติมนะครับ จริงๆตัวโมดูลตัวนี้นะครับ สามารถทำงานได้ด้วยตัวเองก็คือในแบบ stand alone นะครับ คือต่อไฟจาก switching ในที่นี้ผมจะใช้ switching เป็น switching 24 โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเดิมๆไม่โมนะครับ ก็คือลดไฟลงมาเหลือประมาณ 20 โวลต์ เป็น switching 24 โวลต์ 20 แอมป์นะครับ ต่อเข้าโมดูลตัวนี้ แล้วก็จากโมดูลก็มาเข้าวัตต์มิเตอร์ตัวนี้นะครับ และที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็คือเอา clamp meter มาวัดให้ดูนะครับ clamp ตัวนี้ จะลองวัดให้ดูว่าความถี่ที่ออกมานะครับ แล้วก็กระแสที่วัดได้เปรียบเทียบกับตัว วัตต์มิเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็ทดสอบกันเลยนะครับ ในที่นี้ผมจะลองตั้ง duty cycle ที่ตัวโมดูลไว้ที่ 15% นะครับ โดยไฟ input เข้ามา 20 โวลต์นะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับ ผมจะลองที่ duty cycle 15% แล้วก็ความถี่ที่ตัวโมดูลตั้งไว้คือ 1 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ผมก็จะกด start เลยนะครับ หลังจากเรากด start นะครับ ก็โมดูลก็เริ่มทำงาน ตอนนี้อยู่ในตำแหน่งพัลส์กระแทกปกตินะครับ สวิตช์ยัง off อยู่นะครับ ก็ที่ความถี่ 1 กิโลเฮิรตซ์ ตอนนี้กระแสที่ตัววัตต์มิเตอร์วัดได้ก็จะสวิงขึ้นลงอยู่ที่ประมาณ 5.6 5.6 นะครับ 5.6 ลงที่ 0 นะครับ ก็คือ duty cycle 15% ไฟ input 20 โวลต์นะครับ กระแสออกมาอยู่ที่ 5.6 นะครับ 5.6 5.5 นะครับ ประมาณนี้ สวิงขึ้นลงลงที่ 5.6 แล้วลงที่ 0 นะครับ ต่อไปผมจะลองกดที่โหมดพัลส์ยกนะครับ กดที่โหมดพัลส์ยกนะครับ พอกดที่โหมดพัลส์ยกแล้ว ความถี่ก็จะดังถี่ขึ้นก็คือจะลงจาก 5 แอมป์จะลงไม่ถึง 0 นะครับ แต่ด้วย ความไวของตัววัตต์มิเตอร์ตัวนี้นะครับ มันประมวลผลไม่ทันนะครับ ก็คือมันจะเห็น 5 แอมป์กว่าๆแล้วลงถึง 0 แล้วก็สลับอยู่ที่ ประมาณ 5 แอมป์กว่าๆ2 แอมป์แล้วก็ลงที่ 0 แต่ กระพริบเร็วมากนะครับ จน มีความรู้สึกว่ามันประมวลผลไม่ทันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิด clamp meter เปรียบเทียบนะครับ clamp meter ก็ผมจะลองวัดเปรียบเทียบที่ นะครับ สังเกตดูที่หน้า clamp meter นะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ 4.6 แอมป์แล้วก็ลงมาที่ 2 แอมป์นะครับ ประมาณ 2 แอมป์กว่าๆก็คือมันจะไม่ลงถึง0นะครับ ก็ดูเปรียบเทียบจาก หน้าจอ clamp meter แล้วก็วัตต์มิเตอร์ตัวนี้นะครับ สรุปว่าหน้าจอวัตต์มิเตอร์อ่านค่าได้ประมาณ 4.7 นะครับ หน้าจอ clamp อ่านได้ประมาณ 4.5 กว่าๆค่าเคลื่อนอยู่ประมาณ 0.2 แอมป์นะครับ ก็ เปรียบเทียบว่าตัวนี้จะอ่านค่าได้มากกว่า clamp meter อยู่ประมาณ 0.2 แอมป์นะครับ ก็ถือว่าได้พอได้นะครับ ก็ สำหรับผมคิดว่าผ่านนะครับ ก็คืออาจจะไม่แม่นยำ 100%แต่ว่าคาดเคลื่อนอยู่ที่ 0.2 แอมป์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ตอนนี้อยู่ในโหมดพัลส์ยกนะครับ ก็คือสังเกตดูที่หน้าจอ clamp จะลงที่ 4 แอมป์กว่าๆแล้วลงมาที่ 2 กว่าๆนะครับ จะไม่ลงถึง 0 นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดโหมดพัลส์ยกนะครับ แล้วลองดูที่หน้าจอ clamp ตัวนี้นะครับ ตอนนี้แอมป์ก็จะลงถึง 0 นะครับ จาก 4 แอมป์กว่าๆนะครับ 4.6 แอมป์ลงมาที่ 0 นะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือในโหมดพัลส์กระแทกปกตินะครับ แต่ถ้าเรากดในโหมดพัลส์ยกนะครับ กดสวิตช์ตัวนี้ on นะครับ เดี๋ยวยกให้ดูนิดนึง on ปั๊บ สังเกตดูที่หน้าจอ clamp นะครับ หน้าจอ clamp ก็จะลงที่ 4 กว่าๆแล้วลงมาที่ 2 กว่าๆนะครับ จะไม่ลงถึง 0 นะครับ ก็เป็นการอธิบายในโหมดพัลส์ยกให้ดูแบบชัดเจนนะครับ ว่ามันทำงานแบบนี้นะครับ ส่วนลูกเล่นก็คือเราสามารถปรับตรงนี้ ในโหมดพัลส์ยกนะครับ จะให้ยก นานกว่าแล้วก็ลงที่ 2 แอมป์สามารถปรับได้นะครับ จะให้ลงที่ 1 หรือ 2 แอมป์3 แอมป์อะไรปรับได้นะครับ ก็คือในที่นี้ผมจะตั้งให้ดูที่ครึ่งหนึ่งก็คือจะลงที่ แอมป์สูงสุดก็คือที่เราตั้งไว้คือ 4 แอมป์กว่าๆแล้วลงมาที่ 2 กว่าๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเร่ง ให้ดูนะครับ เร่งกระแสให้ดูตอนนี้ Duty Cycle อยู่ที่ 15% นะครับ ผมจะลองเร่งไปที่ ประมาณสัก 4 50 50% ก็ได้นะครับ 50% ดูที่ clamp นะครับ clamp ก็จะยิงอยู่ที่ 11 แอมป์ลงมา 5 แอมป์กว่าๆนะครับ ก็คือจะลงครึ่งในโหมดพัลส์ยก เราจะตั้งเท่าไหร่ก็ช่างนะครับ อย่างเช่นตั้งไว้ที่ 10 แอมป์เดี๋ยวผมจะลองลดมาที่ประมาณ 10 แอมป์นะครับ 10 แอมป์มันก็จะลงมาที่ 5 นะครับ สังเกตดูที่หน้าจอ clamp จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่า มันจะลงแค่ครึ่งเดียวนะครับ ลงแค่ครึ่ง 10 แอมป์ลงมา 5 10 แอมป์ลงมา 5 นะครับ แต่ถ้าเป็นโหมดพัลส์กระแทกปกติ ผมจะลองปิดโหมดพัลส์ยกนะครับ พอปิดโหมดพัลส์ยกแล้วก็กระแสก็จะอยู่ที่ 10 แอมป์ลงมาที่ 0 นะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นการอธิบายแบบชัดเจนแล้วนะครับ ในโหมดพัลส์ยกแล้วก็พัลส์กระแทก ปุ่มนี้ก็คือถ้าเราจะกดลงไปก็คือการหยุดชาร์จครับก็คือ stop นะครับ แอมป์ก็จะเป็น0นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับมาที่ 20% เหมือนเดิมนะครับ จะได้เห็น กดสตาร์ทอีกทีหนึ่งนะครับ กระแสก็ขึ้นมาที่ 5 แอมป์กว่าๆนะครับ โดยความคลาดเคลื่อนของระหว่างวัตต์มิเตอร์กับ clamp meter ตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 0.2 แอมป์ตัวนี้จะวัดค่าได้มากกว่าประมาณ 0.2 แอมป์นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้ Duty Cycle อยู่ที่ 20% นะครับ กระแสออกมาที่ประมาณ 5.9 แอมป์ 5.7 นะครับ ตัวนี้อ่านได้ 5.7 ตัวนี้อ่านได้ 5.9 นะครับ ก็คลาดเคลื่อนอยู่ 0.2 แอมป์ ทีนี้ผมจะลองวัดความถี่ให้ดูนะครับ โดยใช้โหมดพันแบบยิงยาวนะครับ ก็คือพันต่อเนื่องนะครับ อันนี้เป็น กระแสก็จะอยู่ที่ประมาณ 5.4 นะครับ ผมจะลองกดวัดความถี่ให้ดูนะครับ ว่าที่ผมตั้งไว้ 1 กิโลเฮิรตซ์มันออกมาตรงหรือเปล่านะครับ ให้ดูที่ความถี่นะครับ ตอนนี้ความถี่ที่ออกมาคือ 1 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ก็โมดูลนี้ตั้งไว้ 1 กิโลเฮิรตซ์ตอนนี้ แคมป์วัดได้ 1 กิโลเฮิรตซ์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกระตุกนะครับ ตัวนี้ พอกระตุกแล้วความถี่ก็ยังอยู่ที่ 1 กิโลเฮิรตซ์นะครับ แต่ช่วงกระตุกบางที ความถี่ก็อาจจะลงขึ้นลงบ้างนะครับ เนื่องด้วยความถี่ยิงหยุดยิงหยุดมันไม่ต่อเนื่องนะครับทำให้เครื่องวัดความถี่วัดได้คลาดเคลื่อน แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตอนนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับโมดูลนะครับ โมดูลตัวนี้นะครับ ราคา 690 บาทนะครับ ผมเคยแจ้งราคาไปตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับราคาแจ้งไว้ในคลิปนะครับ ก็แล้วก็ในส่วนของข้อมูลของคลิป YouTube ก็จะแจ้งราคาไว้นะครับ และส่วนเพิ่มเติมนะครับ วันนี้ก็คือจะมีชุดวัตต์มิเตอร์ตัวนี้นะครับ ชุดวัตต์มิเตอร์ตัวนี้เป็นออปชันเพิ่มเติมนะครับ สามารถต่อเพิ่มได้ก็คือผมจะทำเป็น สาย XT60 นะครับขั้ว XT60 แล้วก็สาย ก็วันนี้ก็จะขอพูดถึงสายนะครับ บางท่านถามผมมาว่าทำไมใช้สายเส้นเล็กจังเลย ผมก็เลยขอตอบ ก็คือสายที่ใช้นะครับ เป็นสายซิลิโคนนะครับ ตัวนี้เป็นสายอ่อนนะครับ ก็คือจะเป็นสายพิเศษสำหรับใช้กับกระแส DC โดยเฉพาะนะครับ เห็นเส้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ แต่ว่าทนกระแสได้สูงมากนะครับ ก็ในที่นี้สายผมไม่มั่นใจว่าเป็น 12A WG หรือเปล่านะครับ ที่ผมเอามาใช้เพราะมันใช้หลายรุ่นนะครับ ก็สามารถทนกระแสได้ประมาณเกือบ 80 แอมป์เลยนะครับ ก็ จริงๆแล้วสายประเภทนี้เขานิยมเอามาใช้ทำ ใช้กับกระแส DC โดยเฉพาะนะครับ จะเห็นได้จากอุปกรณ์ RC นะครับ ก็คือพวก แบตเตอรี่ลิโพนะครับที่ใช้กับพวกเครื่องบินบังคับ เขาจะใช้สายประเภทนี้นะครับ แล้วก็ขั้วต่อตัวนี้ก็คือขั้วต่อ XT60 นะครับ สามารถทนกระแสได้สูงสุด 60 แอมป์นะครับ แต่ว่าถ้าใช้ต่อเนื่องจริงๆ เราหวังผลแค่ประมาณ 30 แอมป์นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการทดสอบโมดูลให้ดูนะครับ ราคา ตัวนี้นะครับวัตต์มิเตอร์ตัวนี้เพิ่มเติมอีก 390 บาทนะครับ ตัวนี้ 690 บาท แต่ถ้าซื้อคู่กันนะครับ ก็คือสั่งคู่กันพร้อม connector พร้อมสายปากคีบนะครับ ราคา 990 บาทนะครับ พร้อมใช้งาน ไม่รวม switching นะครับ แล้วมันจะมีออปชันเพิ่มเติมอีก 1 ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นชุด power MOSFET ที่ใช้ ขยายความสามารถของตัวนี้ขึ้นนะครับ ก็คือให้ทนกระแสได้สูงขึ้น ตัวนี้ถ้าใช้กระแสต่อเนื่องไม่เกิน 10 แอมป์หรือ 15 แอมป์โดยใช้ในโหมดพัลส์กระแทกหรือพัลส์ยกนี่สบายนะครับ ก็คือ power MOSFET 2 ตัวที่ต่อขนานกันอยู่แทบจะไม่มีความร้อนมากมายนะครับ ก็คือแค่อุ่นๆแค่นั้นเองนะครับ ก็โดยรวมก็ถือว่าถ้าใช้ standalone ในตัวของเขาถ้าใช้กระแสไม่เกิน 10 แอมป์ผมว่าไม่มีปัญหานะครับ ก็คือเพิ่มพัดลมให้เขาอีกตัวหนึ่งแต่ถ้าอยากใช้กระแสมากกว่านี้นะครับ ก็จะมีชุดออปชันเพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูนะครับ ว่าการต่อใช้งานยังไงก็คือ connector ตัวนี้นะครับที่ทำเผื่อไว้นะครับตัวนี้ก็คือใช้ต่อกับชุดขับ power MOSFET อีก 1 ชุดนะครับทำให้สามารถทนกระแสได้สูงขึ้นนะครับ โดยสามารถเสียบแล้วก็ต่อใช้งานได้แบบง่ายๆนะครับ เป็น plug and play นะครับตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปการรีวิวอุปกรณ์เพิ่มเติมของตัวโมดูลตัวนี้นะครับ ซึ่งก็คงจะเห็นคลิปแล้วคงพอจะเข้าใจนะครับ ที่ตั้งแต่คลิปแรกแล้วก็มาต่อที่คลิปนี้ ถ้าดูต่อเนื่องก็จะเข้าใจหลักการทำงาน เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับในโหมดพัลส์ยกนะครับ กดสวิตช์ตัวนี้ ก็สังเกตดูที่กระแสนะครับ กระแสก็จะยิงแต่ว่าจะไม่ลงถึงศูนย์นะครับ ตัวนี้ผมตั้งไว้ที่กระแสประมาณ 5 แอมป์กว่าๆมันก็จะลงมาประมาณ 2 แอมป์กว่าๆนะครับ ให้ดูที่ clamp ตัวนี้นะครับ จะดูได้ชัดเจนว่าการทำงานของพัลส์ยกนะครับ ถ้าปิดนะครับ ถ้าปิดพัลส์ยก มันก็จะลงถึงศูนย์นะครับ ดูแอมป์ที่ 5 แอมป์กว่าๆแล้วก็ลงที่ศูนย์นะครับ ถ้าเราจะหยุดความถี่ก็คือหยุดกระแสชาร์จก็กดปุ่มนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กับการรีวิวในคลิปที่ 2 นะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่สนใจในตัวโมดูล โมดูลตัวนี้มีไม่เยอะนะครับ ผมสั่งไป 20 ตัวของจะเข้ามาถึงวันเสาร์นี้นะครับ ถ้าเฉพาะโมดูลตัวนี้พร้อมใช้งานนะครับ ก็คือเป็นแบบ standalone ราคา 690 บาท แต่ถ้ารวมตัวนี้เข้าไปอีกตัวหนึ่ง390 บาท 2 ชิ้นรวมกันก็จะอยู่ที่ 990 บาทนะครับ ยังไงก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่คอยติดตามชมโมดูลตัวนี้ใน EP ที่ 2 นี้นะครับ ในคลิปที่ 2 นี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็สรุปให้ฟังต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้โมดูล แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงเพิ่มเติมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ